พบกับสืบสต็อก Sherlock Hoon หุ้นน่าสืบของเราในวันนี้ยกทีมมาเป็นคู่ พร้อมกับดีลการซื้อหุ้นครั้งใหญ่ในวงการเช่าซื้อ ส่งผลให้ราคาและปริมาณการซื้อขายของทั้งสองบริษัท ปรับตัวขึ้นอย่างโดดเด่นในเช้าวันนี้ หุ้นตัวแรกคือ JMART ผู้ค้าโทรศัพท์มือถือรายใหญ่ของไทย ที่โครงสร้างธุรกิจเริ่มเปลี่ยนแปลง รายได้จากการติดตามหนี้เพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญสวนทางกับธุรกิจหลักคือการขายโทรศัพท์มือถือที่มาจิ้นลดต่ำลง ล่าสุดวันนี้ JMART ขึ้นไปทำไฮถึง สิบเอ็ดบาทห้าสิบสตางค์ เพิ่มขึ้นกว่า สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ด้วยปริมาณการซื้อขายหนาแน่นเพิ่มขึ้นราว หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ เทียบกับ ห้า วันทำการก่อนหน้า อีกหนึ่งตัวคือซิงเกอร์ที่อยู่ในตลาดมานานมาก และเป็นแบรนด์ที่ได้รับความนิยมทั่วประเทศ เช้านี้ขึ้นไปทำไฮที่ สิบห้าบาทแปดสิบสตางค์ บวกขึ้นไปกว่า แปดเปอร์เซ็นต์ ประเด็นที่ทำให้ทั้งคู่น่าจับตา ก็คือเมื่อเย็นวันศุกร์ที่ผ่านมา ซิงเกอร์แจ้งว่าบริษัทแม่คือซิงเกอร์ไทยแลนด์ ขายหุ้นทั้งหมด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ผ่านกระดานบิ๊กล็อตในราคาหุ้นละ สิบสี่ บาท หนึ่งในผู้ซื้อก็คือ JMART ที่ได้หุ้นไป ยี่สิบสี่จุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นแท่นผู้ถือหุ้นใหญ่ในทันที ด้าน JMART ให้ข้อมูลเพิ่มเติมว่าการเข้ามาซื้อหุ้นซิงเกอร์ในครั้งนี้เพื่อหวังต่อยอดธุรกิจและฐานลูกค้าร่วมกัน และไม่มีแผนที่จะซื้อหุ้นเพิ่ม รวมถึงจะไม่มีการปรับโครงสร้างการบริหารและการทำงานของบริษัทซิงเกอร์ เบื้องหลังดีลนี้พบว่ามีบล.เอเชียพลัสเป็นผู้จัดการและประสานงานให้ โดย JMART ต้องการถือหุ้นใหญ่ในซิงเกอร์ แต่ไม่ต้องการทำ Tender Offer หุ้นอีก สิบห้าจุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ จึงกระจายไปตามพอร์ตของนักลงทุนรายใหญ่ของเอเชียพลัส หนึ่งในนั้นคือเสี่ยป๋อง วัชระแก้วสว่าง นักลงทุนรายใหญ่ชื่อดัง บทสรุปในครั้งนี้ผู้ที่ได้ประโยชน์สูงสุดก็คือ JMART ที่ใช้เงินน้อย แต่ได้อำนาจในการกุมซิงเกอร์แบบเบ็ดเสร็จ เพื่อต่อยอดธุรกิจ ส่วนนักลงทุนรายใหญ่ที่เข้ามาร่วมวงซื้อหุ้น ก็ได้ประโยชน์จากราคาหุ้นที่ปรับตัวขึ้นทันทีหลังจากประกาศดีล ที่สำคัญไม่มีข้อตกลงในเรื่องของระยะเวลาการถือหุ้น